ผมถึงบอกว่า ไอ้คลิปวิดีโอ ยี่สิบหก นาทีที่ประชาไทยเนี่ย ได้มาแล้วเผยแพร่ไปเนี่ยนะครับ เอาไปเอามาแทนที่จะฆ่าหรือบทขยี้อภิสิทธิ์ให้ตายทางการเมืองกลับกลายเป็นว่า ได้ขุดแผลของคนเสื้อแดงแกนนำเสื้อแดงออกมาประจานให้สังคมอีกครั้งหนึ่ง คนที่ไม่ต้องการหาความจริง คือรัฐบาลเพื่อไทยคือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะว่าหลังเหตุการณ์สิ้นสุดคลี่คลายลงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรัฐบาลสมัยนั้นตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะชื่อว่าชื่อย่อๆว่าคณะกรรมการคอปมีอาจารย์คณิต ณ นครเนี่ยเป็นประธานนะชื่อเต็มๆว่าคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาตินะ ห่วงเวลาในการทำงานของคณะคอปชุดอาจารย์คณิตเนี่ยนะครับยาวนานกว่าอายุของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแปลว่าอะไรแปลว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์ยุบสภาไปแล้ว เลือกตั้งใหม่ไปแล้วคอปยังทำงานค้นหาความจริงอยู่ จนกระทั่งว่ามาเสร็จสมบูรณ์เขียนเป็นรายงานเล่มหนาๆ ในช่วงที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยเข้ามามีอำนาจเข้ามาทำงานแล้ว นะฮะ วันสิ่งที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ที่ขึ้นมามีอำนาจ บนซาก ศพของคนเสื้อแดงบนฐานการเชียร์ของคนเสื้อแดง จะต้องทำต่อเพื่อ ให้ความเป็นธรรมกับคนเสื้อแดงคือการพิสูจน์ความเป็นจริงให้ถึงที่สุด แต่สิ่งนี้เราไม่ได้เห็นในรัฐบาลยิ่งลักษณ์สิ่งที่เราเห็นในรัฐบาลยิ่งลักษณ์คืออะไร คือการพยายามออกกฎหมายพรบนิรโทษกรรมที่เราเรียกกันว่าสุดซอยสสหลับสับประงกน้ำลายยืดกันเต็มสภาแล้วตีสามตีสี่ ไปโหวตกันตอนนั้น แล้วเนื้อหาที่บอกว่าสุดซอยก็คือว่ามันจะรวมไปถึงคดีทุจริตที่ทักษิณชินวัตรได้รับประโยชน์ด้วย ขณะที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพูดชัดเจนในคลิปก็มีแล้วก่อนหน้านั้นเขาก็พูดมาตลอดว่า เขาไม่เอาด้วยแม้ว่าถ้าเกิดว่าอภิสิทธิ์เนี่ยให้สสประชาธิปัตย์ยกมือผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมตัวอภิสิทธิ์จะได้ประโยชน์ด้วยสุเทพเทือกสุบรรณเลขาพรรคก็จะได้ประโยชน์คือพ้นผิดด้วย ในกรณีที่ผิดจริง แต่เขาบอกว่าไม่เอา ขึ้นศาลก็ขึ้นศาลกันไป นะ กลายเป็นฝ่ายเพื่อไทยเสียอีก กระเฮี้ยนกระหือรือจะผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมให้ได้ตีสามตีสี่ก็จะเอาให้ได้จนเป็นที่มาของการ ที่ประชาชนเนี่ยนะครับลุกฮือขึ้นมาทั้งประเทศมาขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร เรื่องแบบนี้เนี่ยนะ นิสิตจุฬาที่ออกมา สี่ห้า คนเนี่ย หาข้อมูลได้ และในรายงานของอาจารย์คณิตนะครับคอปเนี่ย ก็เขียนเอาไว้ชัดเจน ผมถึงบอกว่าไอ้คลิป ที่ นิสิตจุฬาเนี่ยนะครับไป ซักไซ้ไล่เลียงและมีบางคนก็มีท่าทีที่หยาบคายกับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับ เอาไปเอามากลายเป็นเรื่องดี ความจริงถูกพูดอีกครั้งหนึ่ง เอาไปเอามากลายเป็นเรื่องดีที่ให้เห็นว่า สุดท้ายเนี่ยนะครับความซวยไปตกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยครับ แค่คนจะเชียร์เพื่อไทยเนี่ยคนเสื้อแดงถามแบบแบบที่ผมถามเนี่ย วันนั้นคุณมีอำนาจทำไมคุณผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรม ทำไมไม่หาความจริงให้ถึงที่สุด ทำไมไม่เอาคนที่คุณคิดว่าผิดมาลงโทษให้ได้ล่ะ นะ มีเอกมีคนเขาก็ไปค้นดูว่า ในรายงานของคอปเนี่ยตอนหนึ่ง นะครับ ที่มัน สามารถมาโต้แย้งคำโกหก ของแกนนำเสื้อแดงได้ว่าไม่มีชายชุดดำไม่มีความรุนแรงไม่มีอาวุธในส่วนของคนเสื้อแดง นะ อันนี้เป็น รายงานของคอป อยู่ในข้อ สองจุดสี่ พฤติการของคนชุดดำที่ใช้ความรุนแรงและอาวุธสงคราม นะ เขาบอกว่าพฤติการของคนชุดดำที่ใช้ความรุนแรงและอาวุธสงครามปรากฏตัวอยู่ในพื้นที่ชุมนุมดังนี้เขาก็ไล่เรียงมาว่ามีพื้นที่ไหนบ้าง สองจุดสี่จุดหนึ่ง ความรุนแรงวันที่สิบเมษายนปีห้าสาม นะแล้วก็ย่อยลงมาเนี่ยผมอ่านให้เป็นบางข้อก็แล้วกัน สองจุดสี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนที่เจ้าหน้าที่ทหารจะถูกโจมตีด้วยระเบิดพบการปรากฏตัวและการใช้อาวุธของคนชุดดำเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มีผู้สื่อข่าวต่างประเทศพบคนชุดดำจำนวนห้าคนถืออาวุธปืนเล็กกลชนิด เอ เค สี่สิบเจ็ด และ เอ็ม สิบหก และเครื่องยิงเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และปืนพก ในจำนวนนี้มีผู้ใกล้ชิดกับพลตรีขัตติยะสวัสดิพลหรือว่าเสแดงอยู่ด้วย นะพบบริเวณปากซอยหลังร้านแมคโดนัลล์เชื่อมต่อไปออกถนนตะนาวด้านหลังอาคารสลากกินแบ่งรัฐบาล หลังเกิดเหตุระเบิดบริเวณถนนตะนาวเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีมีนักข่าวต่างประเทศ พบคนชุดดำถืออาวุธปืน เอ เค สี่สิบเก้า ในบริเวณเดียวกันและได้ถ่ายภาพไว้ด้วย เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกามีผู้พบเห็นรถตู้สีขาวขนคนชุดดำ สองสาม คนพร้อมอาวุธสงครามมาส่งที่บริเวณวงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โดยมีกาดนปชคอยห้อมล้อมเดินไปทางร้านแมคโดนัลล์และห้ามถ่ายรูป นะ ขณะเดียวกันมีผู้ชุมนุมบางคนพูดว่าเขาส่งคนมาช่วยแล้ว และถูกกาดนปชสั่งห้ามไม่ให้พูด นะนอกจากนี้ยังปรากฏภาพรถตู้สีขาวในกล้องวงจรปิดระบุเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกายี่สิบเก้านาทีใกล้พื้นที่ชุมนุม เจ้าหน้าที่ทหารพบรถตู้สีขาวซึ่งมีกลุ่มคนชุดดำมีอาวุธสงครามโดยสารมาด้วยบริเวณวัดตรีทศเทพและยังปรากฏภาพคนชุดดำถือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยืนอยู่ข้างรถตู้สีขาว อันนี้เอาพอเป็นสังเขปพอ พอเป็นน้ำจิ้มถ้าอ่านหมดยังหมดเวลาพอดี นะ รายงานคอปเนี่ยเขาลงละเอียด เขาได้มาอย่างไงเขาได้มาจากการสัมภาษณ์การสอบถามบุคคลที่เกี่ยวข้อง ได้มาจากรายงานของเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยข่าวหน่วยความมั่นคงได้มาจากผู้ชุมนุมแต่ละฝ่ายได้มาจากสื่อทั้งในและต่างประเทศ นิสิตจุฬา ที่สงสัยและกล่าวหาคุณอภิสิทธิ์ว่าไม่ ทวงคืนความเป็นธรรม คุณไปหารายงานฉบับนี้มาอ่านไม่ใช่รายงานปิดลับอะไร นะห้องสมุดจุฬาก็น่าจะมี เราเป็นปัญญาชนอย่าปนยาชัน นะปนยาชันในสมองสมองมันจะเสื่อม ปัญญาชนเป็นชนที่ใช้ปัญญา ไม่ใช่ใช้ความเชื่อ คุณบอกว่าคุณอภิสิทธิ์ถามว่าแล้วทำไมไม่ทวงความเป็นธรรมให้กับกปปสด้วยที่โดนระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มีคนตายเยอะแยะ คือคุณบอกว่าคุณเชื่อแบบนี้คุณก็จะทวงความเป็นธรรมให้กับคนเสื้อแดงแบบนี้ นะมันต้องใช้เชื่อไม่ว่าแต่คุณต้องหาข้อมูลด้วยอย่าไปเที่ยวชี้นิ้วกล่าวหาใครนะเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่า จำน้ำลายเข้ามาอมน้ำลายเข้ามาพูด พูดภาษาบ้านผมบอกจำขี้ปากเข้ามาพูดนั่นแหละ นะครับ